เป็นภาพที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จโดยรถไฟพระที่นั่งนะครับไปเยี่ยมพระสงฆ์นิกรทางภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างเมื่อเกือบ50 ปีมาแล้วครับ จะมีคนสักกี่คน ที่คนทั้งประเทศ มีความรู้สึกตรงกันว่าการที่จับมือมาวางไว้บนหัวของตัวเองเนี่ยมันเป็นมงคลของชีวิต วันเวลาผ่านไปบ้านเมืองเปลี่ยนตึกรามบ้านช่องถนนหนทางเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือความรักที่คนไทยมีต่อพระเจ้าอยู่หัว